สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 เดือน 7 ปี 22 ครับ ผม ก็ เจอกันตอนเช้าๆนะครับ ออกกำลังกาย ผมเดินต้านมะเร็งครับ เดินต้านมะเร็ง เดินไปกับมะเร็ง นะครับ ไปด้วยกัน ถ้าตายก็ตายด้วยกัน อยู่ก็อยู่ด้วยกันกับมะเร็ง ครับผม อาการตอนนี้นะครับ วันนี้ รู้สึกว่าเดินได้ดีขึ้นนะครับ เดินได้ดีขึ้น เดินได้ไกลขึ้นนะครับ ส่วนอาการคลื่นไส้ อาการคลื่นไส้ก็ เกือบดีขึ้นดีขึ้นมากครับ เกือบไม่มีละจะมีเป็นบางมื้อ ครับ ผม อีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของท้องผูกเพราะเรากินผักได้น้อย เรากินผักได้น้อย ต้องกินอาหารเสริม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ใช้วิธี ต้มผักกินทุกอาทิตย์นะครับ ต้มคล้ายๆต้มจับไฉ่นะครับ หรือ แกงส้มผักรวมก็ได้นะครับ แกงส้มผักรวม ต้มหม้อใหญ่ๆเลยครับ ครับกินสัก 2-3 วันนะครับ ยิ่งต้ม มาให้ ยิ่งเปื่อยยิ่งอร่อย นะครับ แกงส้มผักก็ ช่วยได้เยอะ ช่วยได้เยอะทีเดียวเชียว ครับ สำหรับ เพื่อนฝูง รุ่นน้องที่ยังไม่ อายุไม่มากนักนะครับก็ ลองทบทวนการใช้ชีวิต <laughs> ใช้ชีวิตดูบ้างสำหรับผมมีข้อเตือนใจ จะบอกนะครับนิดเดียว จำเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ ก็อยากจะบอกให้ฟังครับ จริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันยาก มันไม่แน่นอน control ยากต่อให้เป็น คนใกล้ชิดที่สุดเป็นญาติมิตรลูกเต้า เมีย หรือแม้กระทั่งตัวเราเอง <laughs> มันก็ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้นแก่ตัวตอนแก่ตัวมีตังไว้ ไปใช้สักหน่อย ครับจะได้ไม่อดตาย <laughs> จะได้ไม่อดตายนะครับ มีตังไว้สักหน่อยลูกหลานจะได้มาหา มาเยี่ยมตอนเจ็บไข้ ถ้าไม่มีตังก็ จะเงียบเหงาหน่อย นะครับรอคอย เป็นเดือนกว่าจะมีใครมาเยี่ยม นะครับ ไม่พูดดีกว่าพูดไปแล้วเศร้า วันนี้ ก็คงลา ไปตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ